สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้า ไมค์ ตัวนี้ครับผม Saramonic ตัวนี้จะเป็นตัวไมค์คู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมา test เสียง ให้ดูครับ ว่าจะเป็นยังไงจะเดินไป test ใกล้ๆ ตอนนี้คือได้ต่อแล้วครับฮัลโหลโลโลโล test test one test two เสียง เดี๋ยวผมจะ ผ่อน ให้สุดก่อนนะครับ โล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 1 2 3อันนี้คือ step ที่1นะครับ ระดับ1เสียง ฮัลโหลครับ ชัดไหมครับชัดไหมครับเดี๋ยวผมจะ step ที่2ครับ ฮัลโหลครับชัดไหมครับผมดังขึ้นไหมครับ โล test โล test test one แล้วก็ผมจะเร่งขึ้นเป็น step ที่3ฮัลโหลครับดังขึ้นไหมครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเดิน ลองเดินออกไป คุย ว่าไกลๆสัญญาณจะดีไหมครับเพราะว่าเห็นตัวนี้มันจะเป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์คือคลื่นความถี่จะดีมากๆแล้วผมก็จะลองใช้ตัวนี้ดูเสียบดูด้วยว่า เสียงจะแตกต่างกันไหม เดี๋ยวผมจะ test เสียงตัวนี้ก่อน แล้วก็ค่อย test เสียงตัวนี้ โลครับโลครับ เสียงเดี๋ยวนะจะลองตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ ผ่อนเสียงลง แล้วก็จะ test เสียงดูว่าแตกต่างกันไหม ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับผม อันนี้คือระดับหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ผม คือปิดแบบศูนย์เลย ฮัลโหลครับ เสียงดังขึ้นมานิดนึงไหมครับ ผมจะกด step ที่2ฮัลโหลครับ ได้ยินขึ้นนะครับ ได้ แล้วผมจะกด step ที่3นะครับ ครับไฟจะขึ้น เดี๋ยวผมจะเดินไปทดลองเสียงเอาเสียงตัวนี้ก่อน ว่าเป็นยังไง อันนี้ความห่างอยู่ที่ ความห่างอยู่ที่น่าจะ3 เมตรได้นะ เสียงเป็นไงครับ ชัดแจ๋วไหมครับผม เดี๋ยวผมจะเดินไปไกลๆอีกนะครับผม ก็ ประมาณนี้ก็อยู่ที่ 7 น่าจะ 7 นะครับ 7 เมตร นี่ผมเดินไปสุดแล้วครับผม สุดละ เขย่าใบไม้ดู รถ test one test one เสียงจะยังโอเคไหมครับ ก็ เจ้าไมค์ตัวนี้ ที่ผมซื้อมาเพราะว่าเวลาเราตั้งกล้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วเวลาเราจะ ทำอะไรอยู่ตรงนี้เวลาเราพูดเนี่ยเสียง ก็จะชัดเจนเพราะว่า บางครั้ง เรามือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งทำนู่นทำนี่ไปมันก็ไม่สะดวก เพราะว่า ไมค์ จากโทรศัพท์เนี่ยถ้ามันไกลตัวเราแล้วเสียงมันจะ ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองกับเจ้าตัวที่เขาแถมมาให้นี่นะครับผมว่าเสียงจะแตกต่างกันไหม เสียงที่ได้จากเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเดินไป ทดลองเหมือนเดิม ก็อยู่ที่ ระดับพอๆกัน ฮัลโหลครับเสียงแตกต่างกันไหมครับกับตัวเมื่อกี้นี้ ก็ จะทดลองให้ ฟัง ตอนนี้ก็จะมีลมมาไม่รู้จะเสียงลมจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่าเห็น เขา บอกว่ามันจะตัดสัญญาณรบกวนได้เยอะอยู่ไม่มากก็น้อย ผมก็เลยลองดูเพราะว่าเวลาทำคลิปแล้วเสียงมันจะเบาเสียงจากโทรศัพท์ ถ้าได้ตัวนี้เข้าไปแล้วน่าจะโอเคอยู่ เสียง โอเคนะครับผมเสียงชัดแจ๋วไหมครับ นี่ผมก็ยืนอยู่ไกลนะ10 เมตรเห็นจะได้หรือเปล่า เสียงโอเคไหมครับ ครับผมก็ เจ้าไมค์ก็ คือ เราก็อยากจะผลิต คลิป เสียงแบบคุณภาพออกมาแบบให้ชัดเจน เวลาฟังแล้วก็จะได้ ชัดเจนเสียงดัง ถ้าจากอาศัยเสียงไมค์จากกล้องโทรจากโทรศัพท์ มันเบาบางครั้ง ถ้าโทรศัพท์ เรายื่นไป ถ่ายอย่างนี้แล้วเวลาเราพูดเสียงมันจะเบา ถ้าเราถ่ายจ่ออย่างเงี้ยเสียงมันจะชัดเจน แล้วเวลาเราถ่ายออกไปข้างนอกไม่เดินไป ซื้อของเดินไปถ่ายไปอย่างเงี้ยเสียงรถเสียง คนพูดเสียงอะไรมันจะเสียงดังกว่าไมค์เราเวลาเราพูดเนี่ยเสียงพวกนี้มันจะเข้ามาดังกว่าเสียงพูดเรา เสียงพูดเรามันจะเบา นี่ก็ผมนี่เสียงมาจากไมค์เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ ถอด นี่ครับผม เพราะว่าผมก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มา สั่งมาทาง ออนไลน์ ก็ ราคาก็ เอาเรื่องนะตัวนี้ตัวรุ่นนี้รุ่น ตัวนี้ ตัว B4 เนี่ยตัวนี้ B-Link เขาเรียกอะไร B-Link 500 B-Link 500 B4 Saramonic ผมก็ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษได้เก่ง ก็ ถึงก็ ผมก็เลยลองสั่งดูสั่งในออนไลน์ก็200 กว่าปอนด์นะเกือบ300 ปอนด์นะ เกือบ300 ปอนด์ตกเป็นเงินไทยก็ กี่หมื่นนะ300ก็หมื่นกว่า ไม่ถึงหมื่นนะไม่นี่ก็ ไม่ถึง หรือว่าหมื่น เอา40คูณ40 ปอนด์ละ40อันนี้เกือบ300 ปอนด์290 ปอนด์ ตกหมื่น น่าจะหมื่นเพราะว่านะยังไม่ได้คำนวณดูเลย เพราะ ผมก็ ที่ซื้อตัวนี้มาก็ คือจะ ผลิต คลิป คุณภาพพลังเสียงออกมา อาศัยไมค์จากกล้องโทรศัพท์อยู่ในห้องเวลาเราอัดอยู่ในห้องนะ มันก็ได้อยู่เสียงจากโทรศัพท์เสียงมันก็จะชัดเจนอยู่แต่ถ้าเราออกข้างนอกทีนี้เสียงนี่ ได้มาแบบไม่เต็ม เดี๋ยวเสียงรถเสียงอะไรเข้ามาเต็มเลย ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มา ก็ เสียงก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะ จบคลิปนี้ด้วยเสียงตัวนี้นะครับผม ก็ฝาก พี่ๆ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ผมจะทำสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปครับผม ช่วงนี้ก็ โควิด ผมก็ ร้านอาหาร ที่ผมทำงานประจำอยู่ ก็ปิดมาเป็นเกือบปีละ ปิดเมื่อปีที่แล้วตอน เดือนมีนา 20 มีนา 20 มีนา เนี่ย 20 มีนาจะถึงนี่ก็ 12 เดือนพอดีเลยที่ผม ไม่ได้ทำงาน เพราะว่าเขาปิดโควิด ร้านที่ผมทำงานประจำอยู่ ตอนนี้ผมก็มาทำงานรับจ็อบอยู่ ทั่วไปครับผม ที่ไหนจ้าง ผมก็ไป ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดมั่ง ไปเตรียมของขายมั่ง ทำ ทุกอย่างเพราะว่าค่าเช่าบ้านก็ แพงเอาเรื่องอยู่ เพราะถ้าเราไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ย เราก็แย่แล้วนะ ค่าเช่าบ้านเราก็เดือนนึงก็เกือบ1,000 ปอนด์แล้วนะ ก็ยังดีได้เงินรัฐบาลที่นี่ช่วยอยู่ เขาก็ให้จากเงินเดือน 80% ผมก็ยังโอเค ถ้าไม่ได้เงินตรงนี้นะ สงสัยได้กลับไป อยู่บ้านนั่นแหละ ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะ <laughs> ค่าเช่าบ้านก็แพงเหลือเกินนะ ไหนจะค่ากินค่าอยู่ด้วยทีนี้ ก็ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่รับชมจนจบคลิป แล้วก็ ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับผม ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับผม